โอเคนะครับขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมใน X0 นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Evangelion Battlefield นะครับ ความจริงแล้วผมก็อัดคลิปตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ แต่ว่าผมเพิ่งมาตัดต่อตอนวันอังคาร ดังนั้นมันจึงลงวันพุธนะครับ โอเคไปชมคลิปกันเลย จากที่ประกาศปิดตัวไปแม่งโคตรนานกว่าจะได้เล่น โอ้โห my god โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Evangelion Battlefield นะครับ ครับวันนี้ก็กว่าจะได้เล่นก็เรียกได้ว่า เลือดตกยางออกกันเลยนะครับ เพราะว่า ผมโหลดมาแล้ว แต่ว่ามันเล่นไม่ได้ มันปิดตัวอยู่อ่ะ <laughs> ซึ่งในช่วงที่ผมไม่ได้อัดคลิปนี่ก็ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้เข้ามันไปเล่นนะ ผมเข้าไปเช็คทุกวันเลย มันก็บอกรอพรุ่งนี้อีกนะคะ ซึ่งมันก็โอ้โห my god ผมรอจนกว่าจะได้เล่นก็ถามว่าสนุกไหมครั้งแรกที่ได้เล่นสนุกครับ แต่หลังจากนั้นผมรู้สึกเบื่อมากเลย เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำครับ เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่แบบเหมือนเพิ่งเปิดตัวนะครับ แล้วก็ยัง น่าจะเรียกว่า Early Access นะครับ เกมที่ยังพัฒนาไม่ค่อยเสร็จนะฮะ ถ้าถามว่าพัฒนาเสร็จมันจะเป็นยังไง ผมก็ว่ามันน่าจะมี EVA เพิ่มมาอีกนะ เพราะว่า EVA ในเกมนี้น้อยมากเลยนะครับ มีแค่ 01 00 แล้วก็ 08 นะครับ 02 ผมยังไม่เห็นโผล่หัวออกมาเลยนะครับ ก็ <laughs> นะครับ ซึ่ง 08 โผล่ออกมาก่อนนี่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเอามันเข้ามานะฮะ 02 ไม่เอาเข้ามาวะ โอเคนะครับ ก็ถามว่ามันสนุกไหม ผมก็บอกว่ามันสนุกใช้ได้เลยนะครับ เป็นเกมที่เราสะสมแต้มนะครับ ซึ่งก็สามารถดูได้ทางด้านล่างนะครับ ที่ว่าจะมี 70 55 อะไรพวกนั้นนะครับ แล้วเราก็สามารถซื้ออุปกรณ์นะครับในการใช้ในการโจมตีแทนนะครับ จะไม่มีปุ่มโจมตีนะฮะ โอเคนะครับ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ปืนยันลูกซองเลยนะครับ ซึ่งก็สามารถเลือกใช้กันได้นะครับ ส่วนในการโจมตีนะฮะ มันก็จะมีเลือดของเราอยู่ประมาณ 2 หลอดนะครับ ก็คือหลอดสีเหลืองแล้วก็หลอดสีแดงนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับ เลือดถ้าเกิดเลือดหลอดสีเหลืองหมดนะครับ เราจะเข้าสู่สถานะนิ่งนะครับ ซึ่งในสถานะนิ่งเนี่ยเราก็สามารถโจมตีได้อย่างแบบสุดๆเลยนะครับ โจมตีอะไรก็ได้นะครับ อันนั้นหมายถึงบอสนะครับ แต่ถ้าเกิดหมายถึงตัวเองนะครับ เราจะมีเลือดทั้งหมด 2 หลอดนะครับ หากโดนโจมตีครบ 2 หลอด เราก็จะตายไปในทันทีนะครับ โอเคนะครับ จากเกมนี้ที่เราเล่นนะครับ ก็บอกได้เลยว่า ยากมาก เจอบอสโคตรยากเลย ก็อาจจะแพ้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ มาดูทางด้านกราฟิกนะครับ กราฟิกของเกมเกมนี้ก็บอกเลยว่ามันใช้ได้อยู่นะครับ ก็อยู่ในระหว่างของสวยแล้วก็ไม่ได้สวยอะไรมากนะครับ ถามว่าทำไมมันถึงไม่ได้สวยนะครับ มันยังไม่มีระบบแสงเงานะครับ ซึ่งกราฟิกในเกมเกมนี้มันก็อยู่ในระดับแบบอนิเมะนะครับ ก็ถามว่ามันสวยไหมมันก็สวยนะครับ แต่ยังไม่ได้สวยอะไรมากนะครับ ถ้าให้เอาไปเทียบกับพวกเกมมือถือดีๆนะครับ โอเค โอเคนะครับ ต่อไปจะเป็นระบบในเกมนะครับ ซึ่งระบบในเกมนะครับ ก็จะมีหลายโหมดเลยนะครับ ก็ ถ้า ทุกคนได้ลองเล่นนะครับ โหมดแต่ละโหมดนะครับ ก็จะมีโหมดเนื้อเรื่อง โหมด multiplayer แล้วก็ หมดแล้วว่าลืมไปแล้ว mission ภารกิจนะครับที่เอาไว้เจอกับบอสนะครับโอเค โอเค แล้วก็อีกระบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นระบบทางด้านการสร้างบ้านแล้วก็ปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างนะครับ นี่มันเกมทำฐานทัพหรือไงวะ อ๋อแล้วครับก็แล้วก็จะมีการทางด้านการคุยเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครนะครับ แล้วก็จะมีรางวัลพิเศษให้นะครับ ก็ สนุกอยู่นะครับ แต่ว่าเกมเกมนี้นะครับคือระบบแปลภาษาจะไม่มีนะครับ จะเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนเลยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นความลำบากสำหรับผมเลยทีเดียว เพราะว่าอ่านอะไรไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับ โอเค โอเคนะครับระบบต่อมาก็จะเป็นระบบการใช้ท่าไม้ตายนะครับ ซึ่งระบบการใช้ท่าไม้ตายนะก็จะเป็นการที่เราเนี่ย กดโจมตีนะครับ และเราก็สะสมเกจนะครับ เกจด้านบนที่อยู่ข้างใต้หลอดเลือดนะครับ เมื่อเราสะสมจนครบ 100%นะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ นะครับเมื่อเราครบ 100%แล้วเราก็สามารถกดแล้วก็เข้าชาร์จโจมตีได้แล้วก็พุ่งไปเลยนะครับ โอเค เอื้อเอื้อถลายไป แล้วเราก็จกมีดขึ้นมาอ่อนแอนักใช่ไหมอ่อนแอนักใช่ไหม จกมันเข้าไป เอาละครับ นี่ก็จะเป็นระบบการใช้ท่าไม้ตายนะครับ ซึ่งก็สามารถเคาน์เตอร์ทีเดียวแล้วก็อีกฝ่ายตายได้เลยนะครับ ก็ ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะฮะ นะครับ แล้วก็เมื่ออีกฝ่ายนะครับ เกจเต็มเหมือนกันนะครับ เราก็สามารถเข้าไปตั้งรับได้นะครับ ก็จะมีตัวอักษร A B Y เข้ามานะครับ ซึ่งให้เรากดเลื่อนครับ ถ้าเกิดมันตรงกันเราก็ยืนไฟกับอีกศัตรูนะครับ โดยระยะใกล้ๆเลยนี่แหละครับ โอเคนะฮะ นี่ก็จะเป็นระบบการ Counter Attack ในเบื้องต้นนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิว Evangelion Battlefield นะครับสำหรับผมนะครับ เกมเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงว่าดีมากนะครับ เพราะว่า EVA นี่ก็ยังไม่ครบนะครับ แล้วก็ระบบบางส่วนของเกมก็ยังไม่สมดุลนะฮะ แต่ทางด้านเรื่องกราฟิก แล้วก็เรื่องการออกแบบนี่ผมคิดว่าดีมากๆเลยนะครับ โอเค แต่ว่าทางด้าน performance นี่ผมรับไม่ค่อยได้นะฮะ โอเค นะครับ ก็ถ้าให้คะแนนกับเกมเกมนี้นะครับ ผมให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ 7.5 แล้วกันนะครับ ก็จริงๆผมก็อยากให้ 6 ด้วยซ้ำนะฮะ โอเค แต่ว่ามันจะเป็นการทำร้ายเกมเกมนี้มากเกินไปนะครับ โอเคนะครับ เราไว้มาเจอกันใหม่กับใน X0 นะครับ ก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเสียงผมถึงแปลกไปนะครับ ผมได้ไมค์ใหม่แล้วนะครับ ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ช่วยสนับสนุนคลิปล่าสุดนะครับ จนถึง 20,000 วิวด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ See you again next time นะครับ บ๊ายบาย อ๋อแล้วก็อีกอย่างนะครับ เกมนี้กาชาโคตรเกลือ